ปีกลางๆกัน
ค่ะ
นะปีกลางๆ
อืม
แต่ว่ามันจะมีรอบอายุอีกเอาที่อาจารย์พูดถึงว่า มีรอบ6 ขวบ
อืม
เคยเกิดช่วง2563 เกิด2551อายุ 18 2539อายุ30 2527อายุ42
อืม อืม อืม
2515 54 2503 66 2491อายุ 78ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
พวก369 ผู้ชายเข้าเคราะห์
อืม ค่ะ
258 ผู้หญิงเข้าเคราะห์
เดี๋ยวขอฟังข่าวแป๊บนึงค่ะ
อืม
มันก็ต้องมาดูรอบแล้วอันนี้พูดเป็นเบื้องต้นของทุกๆปี
ภาพรวมภาพรวม
เช่นในวัยเด็กๆเนี่ย อายุอยู่ในเคราะห์ก็ต้องระวังถึงแม้ปีไม่สมพงษ์ชงฮะแต่ก็ต้องระวังมันก็จะมีเดือนดีเดือนไม่ดี
อืม
ผู้ชายก็ต้องระวังเดือน3เดือน6เดือน
ค่ะ
9เดือน3คือเดือนเมษายน
อืม
เดือน6คือเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
เดือน9คือเดือนตุลาคม
อืม
ฉะนั้นสังเกตว่าในเดือนพวกนี้เนี่ยผู้ชายมักจะมีเรื่อง
อืมอืม
ตุลาเห็นไหมมักจะมีเรื่องกันในของผู้ชายเป็นส่วนใหญ่กรกฎามีเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
หรือเมษามีเรื่องเมษาฮาวายอะไรเงี้ย
ครับครับ
ถ้าผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ผู้หญิงเดือน2เดือน5เดือน8ไม่ดี
อ่าอ่า อืม
ปีต่อไปเป็นปีมะเสง
มาเสงครับอาจารย์2568เป็นไงบ้างครับอาจารย์
เป็นปีสมพงษ์กับตัวเขาเองนี่คืออย่างที่บอกนะ
นี่ปีผมนะ
บางคนก็บอกว่าปีชง
อืม
ชงตัวเองไม่ได้ยังไงไม่มีทางชงตัวเองเพียงแต่ว่าอายุมักจะเข้าเคราะห์
อ่า
ธาตุไฟ12ถึง13นี่ชายหญิงต้องระวัง
อืม
รอบ24 25ผู้หญิงต้องระวังผู้ชายดี
ค่ะ
36ขึ้น37ผู้ชายให้ระวังผู้หญิงดี
อืม
48 49ชายหญิงต้องระวังรอบ2520เนี่ย
ค่ะ
รอบ2508 61ผู้ชายมีอยู่ช่วงหนึ่งคือลงท้ายด้วย 1 21 31 41 51 61 61เป็นวัยที่ต้องระวังเรื่องสุข
อืม อืม
หนูจ๋าเองนะคะก็มาขอ ฟังไทยรัฐทอล์กนะคะเบอร์ใหญ่ของวงการข่าวหรือเปล่า <laughs> ก็หนูจะเลือกฟังอันนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าชอบท่านนี้นะคะ ใครอยากฟังตามก็ฟังตามหรือว่าใครอยากจะไปฟัง คลิปเต็มของไทยรัฐทอล์กก็ไปที่ไทยรัฐทีวีออริจินอลตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะMy Family Zero เองนะคะขออนุญาตเอามาให้แฟนคลับของหนูจ๋าฟังด้วยนะคะ
ภาพอาจจะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
อุ้ยมาเสงนะ
ปีมะเสงรอบ 61นะต้องระวังให้มาก
ค่ะ อืมอืมอืม
นะแล้วก็ รอบ72ขึ้น73ชายหญิงต้องระวัง
ค่ะ
อีกรอบ84ขึ้น85ผู้หญิงต้องระวังผู้ชายไม่มีอะไรฉะนั้น ปีมะเมียเจอปีไม่เกื้อหนุนก็ต้องระวัง เมื่อแม่เป็นปีกลางๆกัน
ครับ
ปีกลางๆกันไม่ได้ชงไม่ได้ฮะ นะก็มีรอบ10ขึ้น11ก็ไม่มีอะไรรอบ23 22ขึ้น23ชายหญิงต้องระวัง
อืม
รอบ35ผู้หญิงก็ต้องระวัง
ครับ
รอบ47 46ขึ้น17ผู้ชายต้องระวัง
อืม
58 59ชายหญิงต้องระวังทั้งคู่
ครับ
71ผู้ชายต้องระวังแล้วเหมือนกับวัยที่เมื่อกี้บอกเล่นเลขหนึ่งเนี่ยต้องระวังแต่ละวัย
อืม
61ก็ระวัง71ต้องระวัง
ครับ
อาจารย์ของอาจารย์ก็เข้าโรงพยาบาลตอนวัย 71 เนี่ยมันก็จะมีรอบของมัน
อ๋อเหรอฮะอา ครับ
แล้วรอบ82ขึ้น83ชายหญิงก็ต้องระวัง
อืม
เช่นที่บอกระวังนี่คือเป็นกลางๆนะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพวกที่อยู่ในเคราะห์มักจะมีการโยกย้าย
อืมๆๆ ครับ
ถ้าทำราชการมักจะโยกย้ายและมักจะไม่ค่อยได้ดังใจ
ๆอืมไม่ดี
มันก็ต้องดูจุดเดินในอายุ
ครับ
ถ้า31 32 33 34เนี่ยมันอยู่ใน31 32 33อยู่ในคิ้วผู้หญิง32ผู้ชาย33ถ้าคิ้วสวยโยกย้ายไปได้ด้านที่ดี
อืม ครับ
รับภาระดี
อืม
แต่ถ้าคิ้วบางๆ
Good time ไหมคะ
คิ้วจุดเดินอายุไม่ดีก็ต้องระวังเพราะจุดที่เดินอายุไปตรงนั้นเนี่ยจะไม่ดียกตัวอย่างเนาะ
ครับ
ปีวอกเนี่ยกับปีมะเสงเป็นปีเกื้อหนุนกัน
ครับ
ในปี68ก็ถือว่า หายเหนื่อยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆ
ปลอดโปร่งหน่อย
ปลอดโปร่งหน่อย
อา
นะทำอะไรก็เจอเอาพ้นปีชงไปแล้วสองมันทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์ 11 เนี่ยมันก็จะมีรอบของมัน
อ๋อเหรอฮะอา ครับ
แล้วรอบ82ขึ้น83ชายหญิงก็ต้องระวัง
อืม
เช่นที่บอกระวังนี่คือเป็นกลางๆนะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพวกที่อยู่ในเคราะห์มักจะมีการโยกย้าย
อืมๆๆ ครับ
ถ้าทำราชการมักจะโยกย้ายและมักจะไม่ค่อยได้ดังใจ
ๆอืมไม่ดี
มันก็ต้อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็นุจ๋านะคะ มีความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์นั่นเองนะคะ โตมาตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้วิธีนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เชื่อไม่เชื่อนะคะ ก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกันนะ ก็เอามาฝากแฟนคลับของไอนะคะ วันนี้ก็มี 186 แฟนคลับนะคะ หรือว่า Subscribe นะคะ ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าไม่ได้รักไม่ได้ชอบกันจริงๆนี่ไม่ต้องกด Subscribe ให้เสียเวลานะคะ เกลียดกันแยกเล่นกันไปนะคะ หนูจ๋าต้องการมีคนรักและเข้าใจนะ เหมือนที่หนูจ๋าเคยอดทนมานะคะ ก็เป็นคนรักจริงด้วยนะ เอาค่ะฟังกันนะคะ
จุดเดินในอายุ
ครับ
ถ้า31 32 33 34เนี่ยมันอยู่ใน31 32 33อยู่ในคิ้วผู้หญิง32ผู้ชาย33ถ้าคิ้วสวยโยกย้ายไปได้ด้านที่ดี
อืม ครับ
รับภาระดี
อืม
แต่ถ้าคิ้วบางๆ
ก็คนปีมะแม่ก็ฟังไว้นะคะ ก็ท่านนี้ก็เป็นท่านที่หนูจะเลือกเคารพแม้จะยังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะ พรณพันธ์คำมาค่ะ KITTYMUCH ค่ะ มาจาก My Family 08 Channel ของหนูอยู่บน YouTube นะคะ ก็ขออนุญาตฟังท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ